พิวอย่าผ่านสายนั่นนี่
เออ มันไม่ผ่านไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม มาริมขวาหน่อยดิริมขวา
ทางอย่าง นี้ได้แต่มองไม่เห็นตรงนู้น ต้องไปนั่งตรงนู้น
น่าจะมาเพ้นท์ให้สวยๆนะ
ฮะเป็นเพนมาเพนเหรอเขาต้องการเป็นอะไรนะ
น่าจะมาเพ้นท์ <laughs>
antique เหรอ
antique โอเค
บนเนี่ย เราก็ต้อง
แล้วไม่ข้างในมีพระมีอะไรไหม
เราโง่เองอ่ะเราถ่ายอย่างนี้ดีกว่า
ข้างใน
มีแต่แท่นครับ
มีแต่อะไร
นี่เป็นโบสถ์
มีแต่อะไรนะ
จมน้ำนะคะ
มีแต่แท่น
ถ้าไม่มีจังหวะมาไม่ถูกจังหวะเนี่ยก็ดูไม่ได้เพราะน้ำท่วมนะคะ อันนี้เราเห็นโบสถ์ที่จมอยู่ในน้ำ
ถ้าจะเข้าต้องดำน้ำลงไป
<laughs> ใช่เพราะว่ามันยังลดไม่สุดยังมันลด
รอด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 
นี่เนี่ย
ไม่สุดเอาชี้ไป หนึ่งหัวอ้าวน้องขวัญ
ฮัลโหล
อ้าวประธาน
ครับครับ
มาล่อ
ได้ครับได้
งเรือที่อำเภอสังขบุรีนะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอันนี้
ครับผมครับครับ ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
จุดแรกที่มาดูคือโบสถ์จมนำ
เขาไม่เอาเข้าในเมืองดี้แล้ว
นะคะ นี่ไงประตูโบสถ์ต้องว่ายน้ำมุดเข้าไป
ใช่
<laughs>
เอา
ครับ
ไปโอเค
โอเคไปต่อ
1 ใน 5 1แล้ว
หนึ่งละ
มันมืดไปหมดนะพอไปอย่างนั้น
ทอง
อันนี้ก็
ถ้ำเหรอ
มาถึง
มีท้องเปล่า
หน้าผาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าหน้าผาญี่ปุ่นค
ญี่ปุ่นเอาไปหมด
มีท้องเปล่าทอง
ือญี่ปุ่นเคยมาอยู่ใช่ไหมคะ
ญี่ปุ่น
นี่ขึ้นไหมครับว่าไง
มี
ไม่ไม่ไม่
ญี่ปุ่นมาอยู่เห
แม่
ไม่หรอกไม่หรอก
รอ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายเข้าไปใกล้ๆนะ
ไป
สมัยสงครามญี่ปุ่นน่ะ
ยกทัพมา
เข้าไปใกล้ๆดูดิ
ญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่มาตั้งค่ายอยู่ที่นี่
เข้าไปใกล้ๆได้ไหม
เป็นอะไรเป็นศาลเหรอหรือเป็นอะไร
เป็นศาล
จะลงไหม
อันนี้เขาสร้างศาล
ไม่ลงนะครับไม่ลงนะครับ
โอเค
ไม่ลงค่ะไม่ลง
ถ่ายรูปใกล้
ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ
ค่ะ อันนี้เป็นจุด เที่ยวที่สองนะคะ
จะน้ำมาหน่อย
เรียกว่าผาหน้าผาญี่ปุ่นนะคะ เดิมตอนสงครามโลกครั้งที่สอง
เราต้องถ่ายเรือลำนั้นด้วย
ญี่ปุ่นมา ตั้งฐานทัพที่นี่นะคะ
อ๋อมีแค่นี้เอง
ท่านการอยู่ทางซ้ายนี่ครับ
จากไหน
อ๋อ
ไหนคะ
ๆเนี่ย
โอเคโอเค
อะไรนะ
หน้าผาญี่ปุ่นเนี่ย
นี่หน้าผาญี่ปุ่นเนาะอันนี้หน้านี้
ได้มืออ่า
วิวหน้าผาญี่ปุ่นคือซ้ายสุดอะ
ซ้ายสุดตรงนู้น
อ๋อมีพระตรงนี้โอเคไม่ต้องขึ้นหรอกโอเค
ไม่ขึ้นหรอกไม่ขึ้น
ขึ้นมา
โอเคโอเค
โอเควนกลับ
โอเคเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับนี่หน้าผาญี่ปุ่นนี่นะคะหน้าผาญี่ปุ่น
ขึ้นก็ยากอยู่นะเนี่ยใช่
ยากยากยาก
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
เวลาน้ำขึ้นนะพญานาคเนี่ยจม
ใช่
นี่หน้าผาญี่ปุ่น
โอ้พญานาคพญานาคโอเค
นายพญานาค
นั่นนาย
นี่พญานาค
หางเขียวๆอ่ะ
อ๋อ
ไหนอ่ะอ๋
เอาโอเค
โอเคอันนี้จุด
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เที่ยวที่สอง หน้าผาญี่ปุ่น
เลี้ยว
ค่ะ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังได้คันนี้โอ้ร้ายเว้ย โอเคถอยหลัง
คันไหน คันไหนคันนี้มีเกียร์ถอยหลังเหรอ
รอคันหลังก่อน
ถอยหลังได้
มีเกียร์ถอยหลังเหรอ ไม่ต้องเบียดไม่ต้องเบียดเบนใช่ไหม
โอเค ถ่ายรูปไปหน่อย หน้าผาญี่ปุ่น
เอาใช่ เราถ่ายเป็นวิดีโอ
ครับ ครับผม
โอเค
โอเค
เอา
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ๋อ อ่ะ
โอเคก็ได้รู้ไปเลย
ก็ได้รู้ไปแล้ว
เอ๊ะประตูนี้คือตรงนี้ป่ะช่องนี้ป่ะ
อันนี้เป็น
ช่องนี้
ประตูเมืองนะคะเอาถอยหน่อยถึงจะเห็น
ช่องนี้ใช่ไหม อ๋อได้สิ้นข้อสงสัย
อันนี้เป็นประตูเมืองเขตแดนระหว่าง ไทยกับพม่านะคะแต่ในอดีตแต่ตอนนี้เป็นของ
ในอดีตในอดีต
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คนไทยนะคะแต่ว่าชนกลุ่มน้อยของพม่าอยู่นะคะเป็นกันชนของระหว่างไทยกับพม่านะคะ
subscribe
อ๋อเมื่อก่อนเป็นเทือกนี้แล้วก็นี่เขาทำไมเขาระเบิดมันเหรอเนี่ย
ฮะ
ทำไมมันเขาเปิดอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นแยกกันอย่างเงี้ย
นี่เวลาตั้งคืนเนี่ยน้ำจะแรงนี่ไง
เขาก็ระเบิดไงมายึด
อ๋อ
เอาน้ำจะแรงแล้วก็กระแทกไว้เองเหรออ๋อ
ก็จะแรง
อ๋อน้ำกระแทก
โอเค
ฝั่งนู้นเดิมเป็นของพม่า
โอเคจบ
จบ
เอาโอเคได้รู้ไปนี่คือประตูเมืองนะครับ
ประตูเมืองนะคะประตูเมืองระหว่างไทยกับพม่าแต่ตอนนี้ประตูเมืองนี้ ทางฝั่งนู้นก็เป็นของไทยนะคะแต่ว่าเป็นชนกลุ่มน้อยจะมาอยู่อาศัยอยู่
ตามประโยคได้เป็นร้อยประโยค
ไทยยอมไม่อยู่เพราะให้เป็นกันชนให้ค่ะ <laughs> ไป พอแล้ว จบ เดี๋ยวไปตัดต่อ ถูกนะมันถูกปล่อยมัน
นี่รู้ต่ออยู่ที่ไหนรู้
ทุ่งหญ้าสวย
แล้วตรงนี้มันจะมีบ้านคนไหมเนี่ย
ไม่ต้นไม้เก่า
วัว
อันนี้มีคนอยู่เหรอ
อ๋อข้างในมีคนอยู่
เออเนี่ย
อันนี้ก็ขับมาเลี้ยงไว้ที่ป่านั่นแหละครับ
ๆเหรอ
มาปล่อยเหรอ
แล้วข้าวมีคนอยู่ไหมมีบ้านคนไหม
นะครับ
มีบ้านคนไหมบนเนี้ย
มีบ้านคนไหมในนี้
มีบ้านคนไหม
ไม่ใช่ครับหมู่บ้านก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับอันนี้
แล้วก็เอาวัวมาไว้ยัง
เอาหมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้น
ควายที่เจ้าหน้าที่มาเลี้ยงไว้
ไงอ่ะ อ๋อ
ควายอุทยาน
อุทยาน
อุทยาน
ครับหมู่บ้านก็มาเลี้ยงนี่ผิดกฎหมาย
ฝ่ายอุทยานอ๋ออันนี้ฝ่ายอุทยาน ฝ่ายอุทยานเจ้าหน้าที่อุทยาน
เจ้าหน้าที่เลี้ยงได้
เจ้าหน้าที่เลี้ยงได
เลี้ยง อ๋อ้
แต่คนเลี้ยงไม่ได้
อ๋อ
อ๋อจับไม่ได้
ชาวบ้านเลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงเพื่อ
เดี๋ยว เออ
เสริม
เสริมให้ทิวทัศน์ให้สวยเออ
อุทยาน
อุทยานเอามาเลี้ยงไว้ทำสเต็ก
อันนี้เป็นอุทยาน ของหลวงนี่ไม่ใช่วัว
งัว
ตอนนั้นที่เลี้ยงวัว
ใช่วัวไหม
เราเลี้ยงไว้
งัว
ว่าคนละพันกัน
ก็อุทยานไม่ให้เลี้ยง
อ๋อคนละพันกันเหรอไม่มันเห็นมันมีเหนียงมีอะไรน่ะ
งัวนะงัว
สิงโต
หัวมันเหมือนนะ
เออ
โอ้นู่นมาแล้วนู่น
โอ้นี่นก
ซิ่งซิ่งกว่าเราอีก
ที่กว่าเราที่กว่าทัน มองไม่เห็นกันไกลกันยิงกันนะ นี่อีกลำหนึ่งนะ นี่ นี่อะไรนะรุ่น baby boomer ทิพย์ <laughs> เฮ้ย
นี่อันนี้ก็ไม่รู้ลองเหมือนกัน คนนี้
มาได้นะคะมาเมืองกาญ ที่เมืองกาญก็พักที่รีสอร์ท บัวสวรรค์รีสอร์ทนะคะ บรรยากาศดีมาก ริมแม่น้ำแม่กลองนะคะ แล้วก็เดินทาง มาอีก200 กิโลเมตรจะมาถึงอำเภอสังขบุรีพักที่บัวสวรรค์รีสอร์ทก่อนนะคะ1 คืน แล้วก็เดินทางมาเที่ยวที่อำเภอสังขบุรี มันต้องซื้อไปเลยนะ จะไม่ต้อง
ปลา
ตอนนี้มาจุด ที่ 4นะคะเมื่อกี้จุดที่ 3ไปไหว้ โบสถ์หลังดั้งเดิมของหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ตอนนี้กำลังไป สถานที่ท่องเที่ยว จุดที่ 4นะคะที่เรือจะพาไปนะคะ จุดที่ 4